สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับช่อง Chelsea Story นะครับ สำหรับวันนี้เราก็มาพรีวิวก่อนเกมกันนะครับ ระหว่างเชลซีพบกับไบรตัน เตะกันคืนวันเสาร์นี้นะครับ ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งคู่ที่พบกันนะครับผม เชลซีชนะ สี่ เกมเสมอ ศูนย์ ไบรตันชนะ หนึ่ง เกมนะครับผม ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับ เชลซีชนะบราโว ห้าต่อศูนย์นะครับ ชนะเวสต์แฮม สามศูนย์ ชนะบอร์นมัธ หนึ่งศูนย์ ชนะไอ้ไม่ใช่ครับ ขออภัยครับ เสมอกับคริสตัลพาเลซนะครับผม หนึ่งต่อหนึ่ง แพ้เซอร์เวส สองหนึ่ง ครับผม ของส่วนของไบรตันนะครับผม ไบรตันเสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ สองสอง ครับ ชนะวูฟ สามสอง เสมอกับอีฟสวิช ศูนย์ศูนย์ เสมอกับอาร์เซนอล หนึ่งหนึ่ง ครับผม ชนะคอวี สี่ศูนย์ นะครับ อันนี้ก็เป็นผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับผม เรามาดูความพร้อมของเชลซีนะครับ ก่อนเกม ทีมของเอนโซ มาเลสกายังไม่มีชื่อของลิสเจมส์และโอมารีเคลิมันนะครับ ที่ยังมีพบปัญหาอาการบาดเจ็บอยู่ ส่วนโรเมโอ ลาเวียนั้นยังต้องลุ้นนะครับว่าจะกลับมา ทันในเกมคืนนี้หรือเปล่า เพราะว่า มาเลสกาให้สัมภาษณ์ว่ายังอยู่ในช่วงซ้อม session สุดท้ายอยู่นะครับ ส่วนความพร้อมของไบรตันนะครับผม ทีมของฟาเบียน เฮอร์ซิเลอร์นะครับ จะไม่สามารถเรียกใช้งาน ซอลลี่ มาร์ส ที่ยังบาดเจ็บเข่า เจมส์ มิลเนอร์ ที่เจ็บต้นขา และยังมีแมตต์ โอไลลี่ ที่เจ็บข้อเท้า และบายาน กูดา ที่ยังมีปัญหาด้านความฟิตในเกมนี้แน่นอนนะครับ ขณะที่กองหน้าตัวเก่งอย่างซูเอาเปโดนั้นยังต้องรอลุ้นกันว่าจะกลับมาฟิตทันในเกมคืนนี้หรือเปล่าครับ ลองมาดู สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของเชลซีกันนะครับผม ผู้รักษาประตูเป็นโรเบิร์ต ซานเชสนะครับผม แบ็กซ้ายเป็นมาร์คคูคูเรยานะครับ แล้วก็แบ็กขวาเป็นมาโลกุสโตนะครับผม ส่วนคู่เซนเตอร์ฮาฟนะครับจะเป็นเบลลี่โฟฟาน่าแล้วก็รีไวโควิลนะครับ กองกลาง ก็จะมี จับคู่กันระหว่างมอยเซส กาซิโดแล้วก็เอนโซเฟร์นันเดสนะครับ แล้วก็มี ปีกซ้ายเป็น ซานโชนะครับผม ปีกขวาเป็นมาดูอิเก้นะครับ หน้าต่ำนะครับเป็นโคพาเมอร์นะครับ แล้วก็หน้าตัวเป้าเป็น นิโคลัสแจ็กสันนะครับผม ส่วนคาดการณ์สิบเอ็ด ตัวจริงของไบรตันนะครับ ที่สื่อคาดการไว้ก็จะมีผู้รักษาประตูเป็น ฟานบูเกน แล้วก็กองหลังสี่ตัวนะครับ เวลมัน ฟานเฮก ดัง ฮินเซลวูด แล้วก็มี ส่วนกองกลางนะครับจะมีมินเท อายาลี แล้วก็ บาเลบานะครับ แล้วก็ปีก ซ้ายจะเป็นมิโตมะนะครับ ปีกขวาจะเป็นเปโด ส่วนกองหน้าฟอร์มเก่งของเขานะครับเดนนี่เวลเบกนะครับผม ซึ่งเดนนี่เวลเบก ทำได้สามประตูจากการลงเล่นสี่นัดหลังสุดนะครับ ที่ ที่ลงเล่นพบกับเชลซีนะครับ ซึ่งทั้งสามประตูนั้นเขาทำได้จากการลงเล่นเป็นตัวสำรองทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนเกมนี้เขาได้ลงเล่นเป็นตัวจริง มารอดูกันนะครับว่าเขาจะยิงอีกหรือเปล่า เซนตันจาก สื่อ บี บี ซี นะครับทำนายผลว่าเชลซีจะชนะไบรตันสองต่อหนึ่งเกมนะครับ เรามาดูบทสัมภาษณ์ก่อนเกมของ ฟาเบียน ฟาเบียน เฮอร์เซเลอร์นะครับ หัวหน้าโค้ชของไบรตัน พูดถึงแจ็คสันว่า พูดถึง แจ็คสัน ของเรานะครับว่า เชลซีคือหนึ่งในทีมที่ดีที่สุด ในลีกจนถึงตอนนี้สำหรับผม เรากำลังรอคอยมันอยู่ บทสัมภาษณ์ของฟาเบียน เฮอร์เซเลอร์นะครับ หัวหน้าโค้ชของไบรตันพูดถึงแจ็คสันว่า แจ็คสันทำโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม หลังจากหลังจากที่เขายิง ได้สองประตู นัดล่าสุดนะครับ แล้วก็เขายังบอกอีกว่า เชลซีคือหนึ่งในทีมที่ดีที่สุด เชลซีคือหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในลีก จนถึงณตอนนี้สำหรับผม เรากำลังรอคอยมันอยู่ ที่จะได้พบกับเชลซี ในคืนนี้ในคืนวันเสาร์นี้นะ นี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของ หัวหน้าโค้ชของไบรตันนะครับผม เราดูบทสัมภาษณ์ของมาเลสกากันนะครับ มาเลสกาบอกว่า ไมเซส ไกเซโด เขาทำได้ดี โดยเฉพาะตอนที่ไม่มีบอล แต่เวลาเขามีบอลเขาก็สามารถครองบอลได้ดีกว่ามาก กล้าหาญมากขึ้น และทำลายแนวรุกได้มากขึ้น และมา มาเลสกายังพูดถึง มาร์ค คูคูเรย่านะครับว่า ว่า มาร์ค คูคูเรย่านะครับว่า ผมคิดว่ามาร์คเป็นนักเตะที่ฉลาดมาก เขาฉลาดมาก ในเกมกับบอร์นมัธเขาเล่นเป็นกองกลางตัวรุก และเวส และเวสต์แฮม และในเกมกับเวสต์แฮมเขาเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับ และ ฟูลแบ็กแบบไม่มีบอล เขามีความสามารถรอบด้านและสามารถให้ทางเลือกต่างๆแก่ผู้เล่นคนอื่นได้ และเอนโซ มาเลสกายัง บอกอีกนะครับว่า ลาเวียหายเจ็บแล้วตอนนี้ อยู่ในขั้นตอนการฝึก เซสชั่นสุดท้าย ที่ลาเวียจะฝึกในวันเสาร์นี้ เราจะตัดสินใจอีกทีหลังจากที่เราเห็นการฝึกซ้อมของลาเวีย ในเซสชั่นสุดท้ายนะครับ แต่สุดท้ายเราก็ได้เห็นแล้วว่า เขาได้กลับมาแล้ว นี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของ เอนโซ มาเลสกานะครับ ที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อ คร่าวๆนะครับ ซึ่งในคืนนี้เราอาจจะได้เห็นโรเมโอ ลาเวียลงเล่นให้กับเชลซี นะครับผม เรามาดูบทสัมภาษณ์ของ อารัน เชลเลอร์นะครับ เขาหนุนให้เชลซีเอาชนะเอาชนะในเขาหนุนให้เชลซีชนะไบรตัน เขาบอกว่าไบรตันไม่แพ้ใคร ผมได้ดูเกมกับนอตติงแฮม ฟอเรสต์แล้ว และพวกเขาเล่นในแนวรับที่สูงจริงๆ และไบรตันเสียไปแค่สี่ประตูในฤดูกาลนี้ และทั้งสี่ประตู ก็เป็นเพราะแนวรับสูงๆนั่นแหละ หากพวกเขาสามารถทำให้มันถูกต้องและตัดสินใจในแง่ของเวลาและวิธีการจะทำมัน ผมก็เห็นว่าพวกเขายังคงเสียประตูต่อไป เชลซีกำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีจริงๆ นิโคลัส แจ็คสันกำลังสนุกสนานกับการ นิโคลัส แจ็คสันกำลังสนุกสนานในช่วงท้ายเกม และเมื่อพิจารณาจากฟอร์มที่พวกเขาอยู่ ผมจะ ผมก็ ผมก็คิดว่าเชลซีจะสามารถคว้าชัยจากไบรตันได้ เพราะว่า ไบรตันนั้นยืนสูงมาก ทำให้ เชลซีนั้นมีตัวผู้เล่นที่มีความเร็ว เพื่อที่จะทำลาย แนวรับของไบรตัน เพราะว่า ไบรตันทั้ง สี่ประตูที่เขาเสียนั้นเกิดจาก การเขาดัน แนวรับขึ้นไปสูง และทำให้ลงไปป้องกันไม่ทัน นี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของ อาลันเชเลอร์นะครับผมที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อ บี บี ซี แล้วก็มีข่าวขาเข้าจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับ ที่เขา รายงานว่า เชลซีสนใจในตัวโทมัส อาราโฮนะครับ เป็น เซนเตอร์แบ็กของเบนฟิก้านะครับ ช่วงนี้ ฟาบริซิโอ โรมาโน่บอกว่าเชลซีกำลังติดตามดูฟอร์มของเขาอยู่ในช่วงนี้นะครับ ครับสำหรับ ข่าวสารที่นำมาฝากกันวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ คืนนี้ยังไงก็อย่าลืมมาเชียร์เชลซีกันนะครับผม ข้อมูลถ้ามีการผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ อ้าวเกือบลืมไปครับ ก่อนจะจากกันไปวันนี้ก็ ขอ ฝากช่องนี้ด้วยไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป ขอบคุณครับ เชลซีทีมนี้ที่รัก